สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูใหม่ ขนมปัง ใส่ลาบมะระเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กิน แซ่บเอามือเอาเด้อพี่น้อง กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็สาดทิ่ม
เอาแอปเปิลใส่น้ำบ่
ตอนแรกว่าจะเอาแอปเปิลใส่น้ำยามันแซ่บหลาย
กูอยากหัวไอ้เฮ็ดหยังดี
พอมาแล้วก็อยากหัว เมนูนี่ฮู้บ่อันเจนิดเราเป็นคนให้ให้เฮ็ดเด้นี่เอื้อยคอยเอื้อยคอยเอื้อยคอยเป็นคนออกไอเดีย
กินได้แล้ว เอามาปลาลาใส่แล้วก็ลาบใส่ลาบหมู
มีหยังแน่ล่ะผักโอ้บักแย่งเหลือบักดินฟ้าอยู่ไสล่ะยาย
ของใส่ของลิ้นผ่านเบิด
อ้ายใส่เลย
โอ้ my god
My God ใส่ดินฟ้านำเด้พี่น้อง ลองใส่มันกบเบิดกูยาง
เมืองไทยมีบาร์
เมืองไทยบ่มีเด้อ
บาบาบอกบอกแบบนี้คือ
นี่ลาบ
เพกาเพกา
ลาบ เพกาเหรอ
อืมอ่ะเอาไปล้างเอาลิเอาบักเพกาไปล้าง
บักดินฟ้าพี่น้อง นิดนึงตำปื้อๆอยู่สร้างมาเถอะเอามาจากเมืองไทยดินี่
เอาล้างจักหน่อย ล้างจักหน่อย
เอาว่าหลายดอกเอาน้อยๆยายอุ้ยมาก็อ่ะ
อยากหัวคน
จะไปเก็บ
ต้องล้างโอ้มันอู้เจ็บเจ็บเมาเลย
อืมเกือบเน่าพี่น้องเอ้ยข้อยก็บอกอยู่ว่าข้าวกินข้าวกิน
อันย้อนอันย้อน มันประหยัดหลายแล้วจะเอาก่อนผู้ว่า
อืม
ย่านไป
ว่าแต่อันว่าอันย่านบ่ได้กินแหมพี่น้อง อันว่าอันมันหยังก็มันสิเบิด ประหยัด เกือบเน่าเกือบเสียของ
ตอนกัดนะอย่าอันอันอย่าหันหน้าเข้ากล้องนะหันหน้าคนอื่น ตอนกัดขนมปัง
เราต้องอันเขาเอิ้นว่าหยังก็อันเฮ็ดกินแบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังให้ยาย
กินก็อยู่ไม่อยู่ก็กิน
เดี๋ยว
พิซซ่ารสลาบก็มีแล้วเลยขนมปังใส่
เออ ขนมปัง นี่ ใส่ลาบ
ใส่ ใส่ลาบแล้วก็ใส่อันหมักมะละ
อืมมะระแล้วก็อันบักดินฟ้า
ใส่บักดินฟ้า
คนไทยเขาเอิ้นหยังก็
เพกา
เพกา
ขนมปังใส่เพกาไว้หนึ่ง
พี่น้องแล้วก็สิได้เบิ่งข่อยก็เซฟผู้หนึ่งเด้อหนึ่งในตองอู่เว้ยหนึ่งในสยาม
มีผู้ใดกล้าเฮ็ดก็คือ
แล้วก็มีผู้ใดกล้ากินนำมีผู้ใดกล้าเฮ็ดแล้วก็มีผู้ใดกล้ากินนำ
อืม
เอ้ย อือหือ I cook เชฟ
Have cooking.
ฮะ
Oh my god.
ลาบ
Oh, that's okay.
Crazy.
No.
No crazy.
Good idea.
Yeah.
Mm, never, never, never have people do like that.
Only be in can do.
Mm-hmm.
อือฮึ
Happy.
Yeah. It's done already.
Sorry.
อือฮึ แม่นว่าล่ะแม่นทางว่าล่ะ
อืม นั่นแม่นกับตบเลย
Not video.
เอาแก้วเอาโว้ยมันเฮียตัวเนาะเอาแก้วกัดโลด
ตัดบ่ อีพ่อแม่เอ้ยอันเอื้อยข่อยว่าเอาแควกัด
ไปปาดอีกมันก็เฮียตัวเนาะ
เดี๋ยว พาครึ่งกันมีน้องมันใหญ่โพด
เอาทิชชู่ห่อกันเฮีย
อื้อเว้ย
แล้วก็กัดคือเขากัดเนี่ยนี่นะ
เฮ็ดบาปกันโพด อือ
อืมหมายว่าเฮียได้บ่
สูตรใหม่ ใสไรกว่าเดิม
อืม เอา
แต่ที่กินยากเนาะ นี่ว่าแม่เนี่ยออกหลายหนึ่งพี่น้อง
อืม
ปั๊บ
ก็บอกแล้วมันคือเหี่ยก็ไม่เชื่อ
เดี๋ยวกันเด้อข่อยซีมก่อน
เอาซิมใส่หน้ากล้องให้กันเอา
นี่ อืม แซ่บเด้อ
เอาทำหน้าแซ่บหน่อยดิ
กินก่อนเด้อ
ทำหน้าแซ่บ่
แซ บ
ทำหน้าแซ่บหน่อยดิ